Success More Cycle Matching สุดยอดนอวัตรกรรมแผ่นการตลาดจาก Success More Being การเริ่มต้นธุรกิจกับ Success More ท่านสามารถเริ่มต้นได้ดังนี้ 1. สมัครเป็นสมาชิกเพียง300บาทท่านจะได้รับคู่มือธุรกิจพร้อมความคุ้มครองประกันอุบัติเหตุ1,000 0แสบาทและท่านยังจะได้รับสิทธิ์การซื้อสินค้าในราคาสมาชิกอีกด้วย 2. เลือกระดับการเข้าร่วมธุรกิจ ซึ่งมีให้ท่านเลือก2ระดับระดับที่1 s u p e r v i s o r ซื้อสินค้าให้ครบ750คะแนนหรือคิดเป็นเงินประมาณ3,000บาทระดับที่2 e x e c u t i v e ซื้อสินค้าให้ครบ3,000คะแนนหรือคิดเป็นเงินประมาณ1 2 0 0 0บาทโดยการซื้อสินค้าเพื่อสะสมคะแนนนั้นเราจะมีระยะเวลาในการสะสมคะแนนให้ท่านถึง60วัน 3. หลังจากที่ท่านได้เรือกระดับการเข้าร่วมธุรกิจแล้วในเดือนถัดไปเพียงท่านซื้อสินค้าให้ครบ250คะแนนหรือคิดเป็นเงินประมาณ1,000บาทท่านจะมีสิทธิ์ในการรับรายได้ถึง6ช่องทางด้วยกันช่องทางที่1รายได้จากการขายปลีกโดยท่านสามารถทำกำไรได้มากถึง20-30%เช่นเมื่อท่านซื้อสินค้าในราคาสมาชิก 1,190บาทและขายในราคาขายปลีก1,390บาทท่านจะได้รับกำไรถึง200บาทช่องทางที่2รายได้จากการแนะนำหรือ first order bonus เมื่อท่านแนะนำสมาชิกใหม่ให้เข้าร่วมธุรกิจกับท่านแล้วท่านจะได้รับค่าแนะนำถึง30%เช่นถ้าสมาชิกเลือกรับ Supervisor ท่านจะได้รับค่าแนะนำา2 5 5บาทแต่ถ้าสมาชิกใหม่เลือกระดับ Executive ท่านจะได้รับค่าแนะนำ900า900บาทและถ้าตัวท่านเองมีคุณสมบัติเป็น Executive ท่านยังจะได้รับค่าแนะนำเพิ่มอีก1ชั้นโดยเมื่อสมาชิกที่ท่านเป็นคนแนะนำเรียกว่า G1 ได้ทำการแนะนำผู้อื่นให้เข้าร่วมธุรกิจเรียกว่า G2 ท่าน จะได้รับค่าแนะนำเพิ่มอีก10%เช่นเมื่อ G2 เลือกระดับ Supervisor ท่านจะไะด้รับค่าแนะนำ75บาทแต่ถ้า G2 เลือกระดับ Executive ท่านจะระับค่าแนะนำ300บาทช่องทางที่3รายได้จากการปั้นดาวหรือ star maker bonus โดยเมื่อตัวท่านเองได้แนะนำคนใหม่เข้าสู่ธุรกิจอย่างน้อย2คนและเมื่อคนที่ท่านแนะนำมานี้ได้เลือกระดับการเข้าร่วมธุรกิจไม่ว่าจะเป็น Supervisor หรือ Executive ตัวท่านก็จะกลายเป็น Star ทันที จากนั้นเพียงท่านช่วยเหลือผู้ที่แนะนำมาให้แนะนำคนใหม่เข้าสู่ธรุรกิจอย่างน้อย2คนโดยวางไว้ด้านซ้าย1คนขวา1คนและถ้าทุกคนเรือกระดับการข้าร่วมธรุรกิจเป็น Supervisors ทั้งหมดคนที่ท่านแนะนำมานี้ก็จะกลายเป็น Star s ซูปทันทีและตัวท่านก็จะได้รับโบนัสเป็นจำนวนเงิน400บาท แต่ถ้าทุกคนเลือกระดับการเข้าร่วมธุรกิจเป็น Executive ทั้งหมดคนที่ท่านแนะนำมานี้ก็จะกลายเป็น Star X ทันทีและตัวท่านเองก็จะได้รับโบนัสเป็นจำนวนเงิน1,800บาทช่องทางที่4รายได้จากการขยายองค์กรหรือ Cycle Bonus เป็น,นรายได้ที่เกิดจากการที่ท่านแนะนำสมาชิกใหม่ให้เข้าร่วมธุรกิจโดยธุรกิจนี้ท่านสามารถแนะนำสมาชิกใหม่ได้ไม่จำกัดจำนวนซึ่งทุกคนที่ท่านแนะนำเข้ามาจะอยู่ภายใต้องค์กรของท่านในรูปแบบแผนสองสายงานสายและขวาและบริษัทจะนำยอดซื้อสะสมทั้งหมดมาคำนวณเป็นไซเคิลบนัสให้ท่าน เช่นถ้าใส่งานด้านซ้ายมียอดซื้อสะสมอย่างน้อย1,500คะแนนและใส่งานด้านขวามียอดซื้อสะสมอย่างน้อย2,250คะแนนบริษัทจะนำคะแนนซ้ายขวานี้มาคำนวณเป็นรายได้ให้ท่านเรียกว่าค่ารอบหรือ cycle โดย1รอบหรือ1 cycle นั้นท่านจะได้รับเงินจำนวน600บาทในกรณีที่ท่านเป็นซูเป r ร์วิเและ 720บาทในกรณีที่ท่านเป็น Executive ซึ่งท่านสามารถรับรายได้ข้อนี้สูงสุดต่อเดือนถึง1 1 52,000บาทเลยทีเดียวช่องทางที่5รายได้ริกิสิตรสร้างผู้นำหรือ Matching Bonus ท่านจะได้รับค่าริกิสิตถึง3ชั้นด้วยกันโดยคนที่ท่านแนะนำเองเราเรียกว่า G1 ส่วนคนที่ G1 แนะนำมาเราเรียกว่า G2 และคนที่ t 2แนะนำมาเราเรียกว่า G3 โดยท่านจะได้รับค่าลิขสิทธิ์ดังนี้ท่านจะรับค่าลิขสิทธิ์จาก G1 20% G2 20%และ G3 10%ซึ่งท่านจะได้รับค่าริขสิทธิ์สูงส,สุดต่อเดือนจาก G1 23400 0บาท G2 234 0 0บาทและ G3 115,200บาทรวม3ชั้นท่านจะได้รับค่าด้วยกษิ์ถึง576,000บาทโดยท่านสามารถมี G1 G2 และ G3 ได้ไม่จํากัดจํานวนช่องทางที่6โบโนัสรางวัลเกติยศ ท่านจะได้รับรายได้จากข้อนี้ในกรณีที่ท่านสามารถทําคุณสมบัติในการเลื่อนตําแหน่งทางธุรกิจได้โดยจะเริ่มจ่ายตั้งแต่ตําแหน่งด i a m o มอน์ขึ้นไปซึ่งจะได้รับเงินรางวัล200,000บาทและเพิ่มขึ้นตามตําแหน่งที่สูงขึ้นตามลําดับโดยตําแหน่งสูงสุดคือ loyal diamond ซึ่งจะได้รับเงินรางวัลสูงสุดถึง10ล้านบาท นอกจากช่องทางรายได้ทั้ง6ข้อนี้ถ้าท่านมียอดซื้อส่วนตัวเกิน750คะแนนต่อเดือนขึ้นไปท่านจะได้รับสิทธิ์ในการสะสมคะแนนเพื่อเดินทางท่องเที่ยวรอบโลกกับบริษัท Success More Free ปีละ3ครั้งพร้อมหรือยังที่จะก้าวไปสู่ความสำเร็จกับเรา Success More Being